The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at the Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมพี่น้ำคนเดิมต้อนรับเข้าสู่เกม Cookie Run Tower of Adventure อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่นส่วนของอ่าชั้นที่สามนะครับผมให้มันผ่านๆสักทีนะครับผม <laughs> บอกเลยว่ากว่าจะได้เล่นแต่ละทีนี่ยาวนานเหลือเกินนะเพราะว่าหนึ่งเลยไม่ว่างด้วยนะครับไป let's go นะอย่าไปรอช้าดีกว่านะครับผมไปสำหรับด่านสามขีด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอ๊ะแต่ผิดที่กับจินตนาการเอาไว้นะที่เห็นกับใบปลิวเลยอะบรรยากาศมันแปลกๆนะ โอ้ ยังอีกไกลนะกว่าจะเสร็จหมดอ่ะวิ่งไปให้เร็วกว่านี้แค่ <laughs> เฮ้ย ทั้งหมดกำลังขยันออกกำลังกายด้วยการวิ่งหรอเหรอ เป็นหมู่บ้านที่เท่จริงๆเลยอ่ะอ๋อ เหมือนเท่เหมือนทำงานมากกว่าออกกำลังกายนะแบบนั้นน่ะขยันทำงานจนร้องไห้เลยเนี่ยกระบองเพชรพวกนั้นคือผู้ตรวจตราเหรอท่าทางดุไม่เบาเลยนะ เราคุกกี้ตรงนั้นน่ะขอบคุณที่พามานะเออจะกลับบ้านแล้วใช่ไหม ไม่สิต้องรีบไปทำงานแล้ว อ่ะงานไปก่อนนะเดี๋ยวครั้งจะเลี้ยงน้ำถั่วลิสงเองอะอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เฮ้ยไปทำงานจริงๆนี่นะไม่เห็นเชื่อเลยอ่ะ นี่มันหมู่บ้านอะไรกันแน่เนี่ยไม่สิแบบนี้เรียกหมู่บ้านได้ไหมเนี่ย อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วน้ำถั่วลิสงมันเป็นยังไงวะทุกคน <laughs> เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมไปเรามาต่อดีกว่านะกับ Cookie Run นะผจญภัยในหอคอยนะครับผมนี่เนี่ยอืมอันนี้ก็เป็น ไอ ดี ใหม่ของผมนะครับผม ไอ ดี เก่าผมก็ทำการอ่า ละลายไปแล้วนะครับเพราะว่าอ่ามันเกลือเหลือเกินนะครับผมบอกเลยทั้งหมดที่เล่นมาสุ่มไม่ได้อะไรเลยนะผมได้ตัวละสองดาวสามดาวที่เหลือก็ได้อะไรก็โอ้ว้าย <laughs> เอ้า what the fuck อะไรครับเนี่ยปี <laughs> อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ใหม่นะถือว่าเป็น ไอ ดี ใหม่ของเราเลยนะครับผมศักราชใหม่นี้นะครับ ป่ะต่อไปก็น่าจะได้เล่นยาวๆแล้วครับ อู้โอเค ไปตรงนี้อึ๊บอ่าลงล่างจะไม่โดนนะครับอ่า มีอะไรปะวะ ข้างบนเฮ้ยข้างบนมันมีนี่นี่หว่าโอ้ โอเคเอ้ยอ่ะทางนี้ไปได้ด้วยอ่าอ๋อไอตัวนี้เดินเข้ามาโอเคน่าจะเป็นทางไปต่อป่ะหรือว่าทางเอาของอ่าเอาไปดูก่อนดูก่อนโอ้ยเอาหีบโอ้โหอุ้ยอุ้ยแล้วของอันนี้โอ้ดีด้วยนะครับผมผมมีแล้วนะแต่ว่ายังขาดเลเวลไงอัพเวลอัพเวลโอ้ดีดีดีโอเคครับผมตรงนี้อ่าช่วยหนูอ่ะฮะปึ๊บแล้วก็มาตรงนี้เอาละตรงนี้ขึ้นไม่ได้โอเคต้องไปแท่นกระโดดตรงนี้นะโอเคอืมข้างล่างไม่มีอะไรนะครับเหลือเหรียญเดียวอย่าไปงก <laughs> อย่าไปงกมันโอเคครับผมตรงนี้น่าจะไปอยู่ตรงนู้นใช่ไหมขึ้นไปตรงนู้นอีกฝั่งหนึ่งเอาละแล้วเราก็ลงมาทางนี้อ่าแล้วมันก็มาโผล่ตรงนี้อ่าโอเคกระโดดมานี่หืออะไรอ่ะอุ้ยเอ้ยมันมี quest ไม่ห้ามโดนถังไมโอ๊กด้วยว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยสองแล้วนะไม่นี่ ulti สยบ damage นะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคิดว่าจะโดนเนี่ยกดใช้ ultimate ไปเลยนะครับอย่าไปห่วงนะเพราะยังไงมันก็ cooldown ได้อยู่แล้วนะครับ cooldown ได้ตลอดนะครับสำหรับ ultimate skill ของคุกกี้นะโอ้โหเมื่อกี้มันห้ามโดนกี่ครั้งวะผมจำไม่ได้แล้วก่อนเข้าด่านมันจะมีบอกอยู่แต่ไม่ได้อ่านเลยโอเคเรียบร้อยอุ้ยมีศัตรูด้วยเหรอมีศัตรูด้วยนี่แน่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 โอเคพอละหนึ่งด่านเย่ด่านหนึ่งก็เอาเรื่องอยู่นะครับดูรอบๆหมู่บ้านแล้วทั้งหมดตัวเปื้อนไปด้วยฝุ่นจากถั่วลิสงนี่นะถ้าจะให้พักสักหน่อยก็คงจะดีนะเห็นร้องไห้ไปด้วยทำงานไปด้วยแบบนั้นรู้สึกแย่เลยอ่ะอืมโหกลัวจังกลัวระเบิดนี่อย่ามารบกวนการทำงานนะเดี๋ยวจะโดนที่เฮ้ยโดนจับได้ซะแล้วอ๋อมันกลัวระเบิด <laughs> ไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะคุกกี้รสเชอรี่บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวระเบิดตามอำเภอใจอ่ะนี่เอ้ยเอาเป็นว่าเงินค่าหัวมาก่อนเราไปหานายกเทศมนตรีที่อยู่ตรงนั้นเถอะคุกกี้รสเชอรี่รีบมาเถอะตุ้มตาม <laughs> นี่ก็บอกแล้วไงว่าอย่าโยนระเบิดที <laughs> เออเฮ้ยเข้าท่าเข้าท่าอ่ะโอเคไปลุยต่อครับ ไปแล้วครับผม ถ้าเกิดมันไม่มีอีเวนต์อะไรผมจะกดแบบนี้ไปยาวๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีอีเวนต์หรือไม่มีอะไรบาง หรือไม่มีอะไรมาให้เป็นเหมือน cutscene อะไรอย่างงี้นะ จะกดไปยาวๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดด่านไหนที่มันเป็นด่านแบบอ่าไหนอย่างเงี้ย <laughs> ด่านแบบเอ่อ สองอันนะครับผมผมก็จะพยายามไม่พูดแล้วกันนะ เพราะว่าจะได้ save เสียงไว้ด้วยนะ ช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันนะครับผมเออไม่สบายนะ เหมือนไข้ลงคอนะครับ แต่ก็ยังพูดไม่หยุดนะครับผม <laughs> โอเค ด่านนี้น่าจะไม่ยากนะครับ น่าจะแบบว่า โอ้ my god พี่ฮัลโหลเฮ้ยชุบไม่โดนพี่ อืมเป็นไงล่ะ บอกจะเงียบไง ไม่เงียบแล้วอย่างเงี้ย อืม โอ้โหเต็มหน้าเลย โอเค ไม่เป็นไร อืม ว้ายโอ้โหเกือบไปแล้ว โอเค เรียบร้อย นี่แน่นี่นี่นี่เราโดนนี่เดี๋ยวคือไม่คุ้มเลย อ่า ไม่ถึง โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไป แป๊บนึงนะพี่ เอาก่อน เฮ้ยอันจะต้องล่วงขอโทษเอ้ยล่วงได้ยังไงเนี่ย <laughs> นี่เลยยิงถึงไหมไม่ถึง โอเค ล่วงอ่ะ ด่านนี้มันเหมาะสำหรับเข้าไรว่ะ <laughs> มันยิงไกลๆไงเออ ถ้าใช้อ่า น้องโซดานี่มันจะไอ้นี่หน่อย ต้องเข้าไประยะประชิดนี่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 แน่เนี่ยสบายเห็นไหมเนี่ยโซดาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะพอใช้โซดาต้องระยะประชิดนิดนึง แต่ถ้าเกิดใช้เข้าไรแล้วก็สบายบอกเลยว่ายิงข้างล่างก็โดนนะครับ ข้างบน ค่อนข้างที่จะ สบาย เก็บเก็บสิพี่เออ เพราะว่า เฮ้ย ไม่นะ ไม่ ไม่อ๋อโอเค <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเคครับ ผ่านแล้ว ไปครับ ลุยลุยครับ ลุยกันต่อครับ อย่าไปรอครับผม เคลียร์โดยไม่ตายด้วยนะฮัลโหล โอ้ my god เอาบอสเหรอ ลักษณะนี้น่าจะบอส ก็มาดิครับ โอ้ไม่บอสแล้วเป็นเว็บนะอย่างงี้โอ้นี่แน่ นี่แน่ นี่นี่นี่เนี่ยห้ามตกด้วยนะนี่ฮัลโหล อู้น่าจะมาหลายเว็บอย่างนี้น่าจะง่ายกว่าไหมโอ้ไม่โดนเลยโอ้โหไม่คุ้มเลย <laughs> ไม่คุ้มเลยจ้า โอเค อือฮึ เก็บดิพี่เออ เนี่ยผมบอกด่านนี้มันน่าจะมันเหมาะกับข้าวไรมากเลยนะ เอออันนี้คุ้มหน่อย อันเมื่อกี้ไม่คุ้มเลยปะโถเอ้ย นี่แน่นี่แน่ไอตัวนี้มันหมุนเรานะพยายามอย่าให้มันเข้ามาใกล้มันจะหมุนเรานะครับ จะหมุนติ้ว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 ใส่เราโอเคของมาละไปเก็บไหม โอเคมันให้มันมาอย่างนี้เลยวะ <laughs> นึกว่าจะต้องเดินขึ้นไปเก็บโอเคเก็บทองให้หมดนะครับบอกเลยว่าทองโคตรสำคัญเลยนะครับ กับชีวิต ขาดทองไปเนี่ยบอกเลยว่าอัปเกรดอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งนะครับผมไป ด่านต่อไป ไปลุย จะทำไงให้เสร็จหมดวันนี้เนี่ยอยากกินเม็ดทานตะวันจังเลยอะกระบองเพชรทำเกินไปแล้วนะต้องกินอะไรก่อนสิถึงจะมีแรงทำงานน่ะ ถึงพวกเราอยากจะช่วยแต่ถ้าเข้าไปใกล้ไม่ได้ก็เพราะกระบองเพชรเลยนะ โอ้ กว่าจะหลุดออกมาได้ไม่อยากจะกลับไปอีกแล้ว ตกใจหมดเลยอยู่ๆก็ส่งเสียงดังแบบนี้มันตกใจรู้ไหมเนี่ย ว่าแต่ทำไมถึงไม่อยากกลับไปล่ะ <laughs> เมื่อก่อนพวกเราก็อยู่ที่นั่นนั่นแหละ จนมาถึงตอนเนี้ยเคเตอร์ก็ยังเป็นนายกเทศมนตรีที่ดีอะแต่อยู่ๆเคเตอร์ก็เปลี่ยนไป แล้วก็พาพวกกระบองเพชรที่น่ากลัวมาสั่งงานพวกเราอะ ที่นั่นไม่ใช่หมู่บ้านอุดมชวนที่เราเคยอยู่อีกต่อไปแล้ว อะไรวะ <laughs> โอเคไปครับ let's go นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่อุ้ยอืมโดนแล้วว่าโยนระเบิดเหรอ โอเค ไปครับลุยต่อครับลุยต่อครับ เหรียญแหมมันมีอะไรแปลกๆไหมโอเค ไม่มี <laughs> ของบางที่ของเกมนี้นะครับบอกเลยว่าบางทีมันจะแอบซ่อนอยู่ในเหรียญนะคือถ้าคุณเก็บเหรียญไม่หมดแม่งก็ไม่ขึ้นนะครับอย่างเช่นอีนี่ถ้าคุณไม่เข้ามาคุยคุณก็ไม่ได้ของเห็นไหมฮะ บางครั้งก็จะอยู่ในกล่องนะครับผมมาในรูปแบบกล่องนะครับคือถ้าเกิดคุณไม่ฟันกล่องคุณก็ไม่เห็นนะครับว่า มันจะมีของแอบอยู่นะครับ โอเค ตรงนี้ โอ้ยข้างบนมีของด้วยอ่ะเดี๋ยวต้องไปเก็บนะเว้ย ว้ายโอเคเกือบไปแล้วไหมล่ะ ไวเกิน ตรงนี้น่าจะทางไปต่อโอเคงั้นไปทางนี้ โอ้ยเสียวก้นชะมัดเลย โอเค ตรงนี้จะมีโอเค เอาละ มึง <laughs> ยิงโดนซะแบบ เต็มหัวกระบาลพี่เลยนะน้อง นี่แน่ นี่แน่ เออ บอกแล้วมันเหมาะกับเข้าไรเออได้ได้ไม่โดน นี่แน่ อ่า มันเหมาะกับเข้าไรนะครับ เพราะว่าตรงนี้มีทางไหมไม่มี เข้าไรเนี่ยมันยิงสามารถมันยิงข้างบนได้ไง เออ เดี๋ยวผม อ่า เข้าไรไปยาวๆก่อนดีกว่า ตรงนี้ต้องคอยหลบมุมสินะ อ่า โอเค มีหีบด้วยนะครับ ด่านนี้ มีหีบด้วยโอเค พยายามมองทางไว้ให้ดีนะครับผม ทางมันชอบซ่อน <laughs> ทางมันนี่ไง อย่างนี้เป็นต้นนี่ในทางอย่างนี้แหละ เออ เนี่ยมันชอบซ่อน เออ โอเค มีทางอื่นไหม ไม่มี อ่ะฮะ เนี่ยแบบประมาณเนี้ย ถ้าถ้าเห็นอย่างเงี้ยคือให้เดินไปหาก่อนเลย <gasps> ว้าว เกือบตาย เอ้ย เกือบโดน โอเคครับ อืม อย่างนี้ก็น่าจะเป็นทางซ่อนป่ะ เข้าไปในนี้ อ๋อ มันเปิดแล้วปิดเลย แสดงว่าไม่ใช่ นี่ อันนี้ทางแอบปะล่ะ อย่างเงี้ยเนี่ย ดูทรงแล้วใช่เลย คือต้องเอามึงให้ตายก่อนสินะ นี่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  เยี่ยมเรียบร้อย นี่แน่ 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 อ่า ตรงนี้น่าจะเป็นทางแอบใช่ไหม โซนแอบสินะ นี่ไง อ่า สมบัติที่ซ่อนอยู่เรียบร้อย ค้นหาสถานที่ลับ easy เลย โอเค เรียบร้อยครับ โอเค ต่อไปเหลือหีบแล้วนะ หีบกับไอ้นี่อันนึงนะครับ อืมฮึ ทางนี้ทางมา อืม เนี่ยมันมีอย่างนี้อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องเข้าไปดูหน่อยดิ ฮัลโหล เดินได้ไหม ปึ๊บปึ๊บ ซ้ายขวา ไม่มี ทางนี้อ่ะไปไม่ได้ โอเค ข้างล่างละ ทางนี้ ปึ๊บปึ๊บ เช็คซ้ายเช็คขวา ไม่มี โอเค เช็คซ้ายขวาแล้ว เอ้ย เช็คซ้ายขวาแล้วเข้าไม่ได้ก็คือจบนะครับ ตรงเนี้ย ไม่มี โอเค ตรงนี้ล่ะ ทำไว้แปลกๆนะเนี่ย <laughs> มึงทำไว้ทำไมวะ ไอ้ทางนี้น่าสงสัยเนี่ย ข้างบนเนี่ย เออเนี่ย น่าสงสัยเดินขึ้นไป ได้ไหม ไม่ได้ เอ้า เดินทางซ้ายได้ เอาโห จบแล้ว เรียบร้อยครับ ลงตรงนี้เลย <laughs> เออ ทางนี้ เอ้ย นี่ไง โอ้ มีของตรงนี้ มูดีนะเดินมาก่อน โอเค ครบแล้วจ้า ไปครับ let's go เว็บสุดท้ายเปล่า นี่แน่ ตุ้ม อุ้ย ไม่โดนสองตัว ได้ยังไงกัน เรียบร้อยครับ <laughs> ผ่านแล้วไปลุยต่อ หนูโจ้พวกเนี้ยมีแต่เรื่องฝังใจเหมือนกันนี่นะรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ แต่ถึงยังไงซะจะมาทำเรื่องไม่ดีที่นี่ไม่ได้นะ พวกเธอกับกระบองเพชรนั่นก็เหมือนกันนั่นแหละ เออ แม้แต่คุกกี้นักกล้ามก็เริ่มพูดเสียงดังแล้วนะเนี่ยไม่ใช่เหรอพวกแฮมสเตอร์ถั่วลิสง เออใช่แล้วทำผิดไปแล้วอ่ะพวกเราทำผิดไปแล้วดูท่าทางจะสำนึกผิดจริงๆแล้วนะ อย่าเพิ่งเศร้าไปอย่าเพิ่งเศร้าไปต่อไปอย่าไปทำอะไรแบบนั้นก็แล้วกันใช่แล้วทีนี้ก็สนิทกันแล้วนะ นี่อย่าพูดเหมือนฉันจะปล่อยไปสิถึงจะเจอเรื่องอะไรมาแต่ฉันก็ไม่ได้คิดจะปล่อยตัวพวกนั้นหรอกนะนี่ โห <laughs> อ๋อเขาอะไรมันจับไอ้สองตัวนี้มาเพื่อไปข้างหัว โอเคโอเค รู้เรื่อง จริงๆเลยพวกนี้ ไปครับลุยต่อครับสามขีดห้า โอ้ my god ห้ามโดนความเสียหายเกินสิบสองครั้งฮัลโหลด่านอะไรวะเนี่ย อู้ ด่านอย่างนี้ ด่านอย่างนี้โอ้โหถ้าใช้ จะใช้โซดานี้น่าจะลำบากนะเนี่ยเพราะว่ามันต้องเดินข้ามฝั่งใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ <laughs> มันต้องเดินข้ามฝั่งไปมาเออถ้าใช้โซดาก็จะเป็นประมาณนี้ อืม นี่เนี่ย เออ นานติดอีก ถ้าใช้โซดาก็มันเปลี่ยนเป็นเข้าไลเลยจบเลยมายืนตรงเนี้ย มึงมา มึงมายิงรัวยิงรัวแล้วก็หลบซ้ายหลบขวา ยิงเอ๊ะเกือบหล่นนี่แน่โอ้โหสะดวกเลย <laughs> สะดวกสบายเลย ไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้แหละ สบายละ นี่แน่นี่แน่คอยหลบอย่าให้โดนโจมตีก็พอเพราะว่า quest โดนโจมตีสิบสองครั้ง โอ้นี่แน่เรียบร้อย โอ้โห easy bro <laughs> easy มากๆอ่ะโอเคไปด่านต่อไป เคลียร์โดยไม่ตายวะครับ ด่านนี้นะครับ เคลียร์โดยไม่ตาย คิดว่าจะตายไหมอ่ะ ไม่มี ไม่มีในพจนานุกรมของเราว่าเราจะตายนะครับ นี่เป็นไงล่ะ <laughs> โอเค เฮ้ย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 โอ้โห <laughs> เบื่อมุม โอ้โห ไม่ชอบมุมกล้องแบบนี้เลย โอเค เดินมาทางนี้ อ๋อ ข้างบนเหรอ ได้ดิ เปลี่ยนเป็นเข้าไลน์แป๊บแป๊บหนึ่ง นี่แน่ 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 ไอตัวนู้น เออ หลบก่อน ดิจิตอลเป็นไงล่ะ นี่ นี่แน่ ไม่โดน นี่แน่ เออ easy โบ <laughs> โอเค มีไหม มีอะไรไหมในกล่อง ไม่น่ามีนะครับ ถ้าเกิดจะมีความเป็นไปได้ที่จะมีคือต้องมีเยลลี่หมี่เยอะๆอ่ะ โอเคครับ เอาละ ครบสองอันแล้ว อุ้ย มันไม่ตาย เรียบร้อย ว้าว โอเคครับผม สามขีดเจ็ด งั้นเหรอ กำลังขึ้นไปข้างบนงั้นเหรอ พวกกอบกู้หอคอยอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่เด็กน้อยอย่างที่คิดนี่นะ <laughs> นี่คุกกี้บุกอาหาร ยังไงก็จะขึ้นหอคอยไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหยุดเตาอบได้ใช่ไหม เคยเห็นคุกกี้ตัวนี้หรือเปล่าอ่ะ ว้าว ดูกรุบกรอบนะเนี่ย โอ้ ไม่นะ เพิ่งเคยเห็นคุกกี้นี่คือใครเหรอ นี่คือคุกกี้ตัวสำคัญที่ฉันตามหาอยู่ตอนนี้นะ อ๋อ เป็นเพื่อนตัวสำคัญนี่เอง ถ้าคิดแค่นั้น ถ้าเจอหน้ากันแล้วโมโหแบบนี้จะเรียกเพื่อนคนสำคัญได้ไหมฮะ เออ เออ ไม่สิ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะ เจ้าเนี่ยขโมยของสำคัญของฉันไปอ่ะ ต้องตามจับให้ได้เลยอ่ะ ถ้าขึ้นไปอีกชั้นต่อไปเรื่อยๆ มีโอกาสที่จะเจอสูงอ่ะ เจอแล้วบอกฉันด้วยนะ ขอบคุณ เออ เออ ได้สิ โอ้ย น่ากลัวจังเลย อืม เป็นอะไรกับพริกป่นวะครับ เข้าไร <laughs> เข้าไรเป็นอะไรกับพริกป่นหรอ ไม่บอก บอกให้งง โอเค อ่า ตรงนี้ อึ๊บ ชุบชุบดิจิตอลนี่ <laughs> โอเคครับผม เอ้ย เอ้ย เอาก่อนเลย กล่อง นี่แน่ กล่องมีอะไรไหมครับ ลังมีอะไรไหมครับ อ่า บางทีของมันซ่อนแอบอยู่ในลังนะทุกคนนะ ต้องตีลังให้ดีๆนะครับ ไม่ฉะนั้นท่านจะโดนไม่ใช่น้อย โอ้ my god กูแพ้แบบนี้ คือ อย่า อย่านะ บอกเลยว่า เอ้ย โอ้ย ผมบอกเลยคุณผู้ชม คือการบังคับในมือถืออ่ะ แม่งบังคับยากมากนะครับผม มันไม่เหมือนในคอมนะ เออ บังคับในมือถือยากนะ แล้วมันไม่ไปตามที่ใจคิดนะครับ เวลาเราปุ่มเดินอ่ะ มันไม่เหมือนในคอม ในคอมกด ดับเบิลยู เอส ซี คือมันอยู่คงที่ใช่ป่ะ แต่ในมือถืออ่ะเนี่ยลูกกิ้งมันจะไหลไปเรื่อยเนี่ยเห็นป่ะ เฮ้ย เอาเรื่องนะ <laughs> โอ้โห แล้วเจออย่างเงี้ย อ้าย นั่นนี่แพ้แบบเนี้ย ไม่ไหว ไม่ไหว เอ้ย ไม่ เออ รอดตาย โอ้โห ไม่ คือ ไม่นะ โอเค โอ้โห นี่ถ้าเกิดมี quest ห้ามชนเกินสามครั้งผมตายแล้วแต่งแล้ว <laughs> โอเค อันนี้คือยังไงวะ ไปโผล่ฝั่งนู้นเหรอ โอเค ต้องลงนี่ อ่า อีกแล้วเหรอวะเนี่ย โอ้ แพลตฟอร์ม กูเกลียดแพลตฟอร์ม โอเค อ่ะ ไป ข้างบนมีของนะครับ แล้วก็เข้าตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ไหน ไปทางขวา ทางซ้าย โอเค เก็บครับ เก็บ ไม่มีแล้วนะ อืม ตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ ไปทางข้างบน โอเค ทางนี้ อ๋อฮะ อยู่ไกลยิงแม่งเลย <laughs> จบ โอเค บันได ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ขึ้นบันไดไป วิ่งแข่งอย่ามามามาโอ้ กระชั้นชิด ว้าย กระชั้นชิด ตรงนี้ไปได้แน่เลย ตรง กูตรง กูตรง เจอทางแบบเนี้ย ใช่ ทางผ่าน เอ้ย ไม่ใช่ดิ ทางลับ ทางมันเหมือน คือ อุ้ย มันบอกชัดเจนเลยครับว่า ตรงไปได้นะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค อุ้ย ตรงนี้สลับเหรอ สลับเดิน ขวาซ้ายขวา ขวาซ้ายขวา อืม โอเค อือหือ นี่เลยอันติครับผม กระจายทั้งถังทั้งคน นี่แน่ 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 ไม่ต้องยิง โอเค อืม อะไรเนี่ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว แม่งเอ่ยโอเค เราจะไม่โดน damage เราจะไม่โดน damage เราจะไม่โดน ไม่นะ <laughs> บังคับยากชิก อุ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ไม่หมดอีกหรอ อะไรครับเนี่ยคือโอ้ยโอ้ยโอ้โห โหต้องมี quest ชนนี้ผมเรียบร้อยโอ้ย เฮ้ยไม่นะ เอ้า โอเค ตกใจหมด โอเค เฮ้ย อ้าวโถกดช้าไปเนี่ยนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่เรียบร้อย โอ้ ล่วง อ่ะโอเคประมาณนี้ครับผม วู้ผ่านแล้ว สำหรับ part นี้นะครับก็น่าจะประมาณเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปต่อกัน part หน้านะครับเพราะว่าอ่าคลิปนี้นะครับทำแล้วมันประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วผมต้อง render และที่สำคัญอ่า render ในมือถือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนานกว่าใน พี ซี เยอะเลยครับเพราะฉะนั้นผมขอ แบ่งเป็นสอง part แล้วกันนะสำหรับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ